สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญยรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครวันนี้ จะนำเสนอเรื่องราวต่อจากข่าวก่อนนะคะเป็นเรื่องราวของแผนการเขาเรียกว่า ล้อมกวางชื่อแผนล้อมกวางนะคะแผนที่คณะ กบฏบวรเดชนะคะทำการ ที่จะปฏิวัติ รัฐบาลของคณะราษฎรของพญาพหลพลพยุหเสนา เป็นเรื่องราวของความขัดแย้งทางการเมืองในยุคสมัยนั้นนะคะหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง โดย คณะราษฎรเมื่อปี 2475 พอปี 2476 ชนปีพอดีนะคะ กลุ่มของทหารที่ยังจงรักภักดีต่อราชวงศ์ แล้วก็มีความเจ็บแค้นใจแทนพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7นะคะที่โดนบรรดาคณะราษฎรทั้งหลายเนี่ยยึดอำนาจไปไม่พอแล้วก็ลบหลู่พระเกียรติท่านด้วยทำให้ยังมีกลุ่มทหารที่จงรักภักดีนะคะก็ไม่พอใจแต่ก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็เก็บเงียบอยู่รอเวลาอยู่ จนกระทั่งมีแกนนำเกิดขึ้นนะคะก็คือพันเอกพญาศรีสิทธิสงครามหรือนายติ่นท่าราบ ซึ่งเป็นทหาร แกนนำหลักที่จะรวบรวม กลุ่มคนที่มีความจงรักภักดี แล้วก็จะ ตั้งตัวเป็นคณะ ทำการยึดอำนาจกลับมา เป็นทหารนะจะเรียกว่าทำการปฏิวัติก็ได้นะคะเพื่อยึดอำนาจกลับมาคืนให้แก่ รัชกาลที่7นั่นเอง โดยการไป เชิญนะคะมีทูลเชิญผู้ที่จะมาเป็นแกนนำฝ่าย ของบรรดาเชื้อพระวงศ์ทั้งหลายเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องใช้บารมีของบรรดา เรียกว่าสายในวังด้วยนะคะที่จะมาเป็นสนับสนุนทำการปฏิวัติทำการยึดอำนาจกลับมาในครั้งนี้เนี่ยจะทำการเพียงแต่สายทหารอย่างเดียวถ้าไม่มีบรรดา สถาบันพระมหากษัตริย์หรือกลุ่มบรรดา พระประยุรญาติที่มีอำนาจอยู่ยังมีอำนาจอยู่เข้ามาช่วยสนับสนุนก็จะทำการลำบาก ก็เลยไปทำการกราบทูลเชิญ พระองค์เจ้าบวรเดช การปฏิวัติครั้งนั้นก็เลยเรียกว่ากบฏบวรเดชนั่นเอง พญา พันเอกพญาศรีสิทธิสงครามเนี่ยนะคะเมื่อรวบรวม ผู้คนสายทหารที่มีแนวคิดเดียวกันได้นะคะ 3-4 คนเนี่ย ก็เริ่มที่จะมีการประชุมคณะทำผู้ก่อการนะเราจะเรียกว่าคณะผู้ก่อการกันแล้วกันนะคะ มีการประชุม ก็เกิดขึ้น พญา สิทธิสงครามนั้นมีความมั่นใจว่ารัฐบาลเนี่ยจะต้องยอมจำนน ในแผนที่ตัวเองคิดเอาไว้คร่าวๆก็คือ ใช้แผนย้อนเกร็ดนะคะย้อนแผนที่ คณะราษฎรเคยทำการยึดอำนาจ จากพระมหากษัตริย์ในครั้งแรกก็คือยึดจากแกนกลางของพระนคร โดยการยึดอำนาจจากส่วนกลางของพระนครในส่วนในก่อน แล้วก็ใช้ วิธีว่าเอาทหารทางต่างจังหวัดนะคะทหารในภาคอีสานในหัวเมืองต่างๆเราเรียกว่าหัวเมืองในยุคนั้นนะคะจากอีสานบ้างจากภาคเหนือบ้างจากภาคใต้บ้าง ให้ ยกกำลังเข้ามาทางภาคตะวันออกด้วยนะคะปราจีนบุรีด้วยยกกำลังเข้ามาล้อม พระนครเอาไว้ จึงเรียกแผนนี้ว่าแผนล้อมกวาง ส่วนทหารที่อยู่ใน ตัวส่วนกลางของพระนครเนี่ยก็ยึดอำนาจ ในพระนครก่อนที่วิธีการยึดอำนาจในพระนครนั้นก็ต้องเข้าไปยึดที่ศูนย์กลางของรัฐบาลนะคะซึ่งคณะราษฎรในเวลานั้นเนี่ยใช้วังปารุสกวัน เป็นที่ทำการของรัฐบาลนะต้องเข้าไปจู่โจม ยึด กำลังทหารในส่วนกลางก่อนนะคะคือคณะรัฐบาลแล้วก็ให้ทหารจากภาค หัวเมืองต่างๆจากภูมิภาคต่างๆเนี่ยนั่งรถไฟเข้ามา แยกกำลังเป็นส่วนๆนะส่วนหนึ่งไปลงที่สถานีรถไฟจิรดาใกล้ๆวังสวนจิตแล้วก็มารวมกำลังพลกันที่ลานพระรูปเพื่อมาเสริม ทหารในส่วนกลางที่เมืองพระนครที่ยึดวังช่วยกันยึดวังปารุสกวันก่อน อีกส่วนหนึ่งก็ให้ไปลงที่ ลงสถานีรถไฟบางซื่อนะคะเพื่อเข้าไปนำกำลังทหารไปยึด หน่วยทหารปืนใหญ่ ที่เราเรียกว่าปตอนะคะหน่วยทหารปืนใหญ่แล้วก็ทหารม้า ซึ่งอยู่บริเวณถนนทหารจากสะพานแดงนะคะให้ลงที่สถานีรถไฟบางซื่อแล้วก็ไปรวมตัวกันที่สะพานแดงเพื่อ ไป ยึด ค่ายทหารใน ส่วนกลางสำคัญกำลังสำคัญของ จอมพลแปลกใน ตอนนั้นเป็นหลวงนะคะหลวงพิบูลสงครามยังเป็นหลวงพิบูลสงครามอยู่หรือจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ย เป็นกำลังหลักของฝ่ายคณะราษฎรซึ่งตั้งอยู่ที่ กองทหารปืนใหญ่ กองพลทหารปืนใหญ่ก็คือปตอ.ตรงเกียรติกาย ท่านก็คิดว่าแผนเนี่ยนะคะน่าจะสำเร็จพระยาศรีสิทธิสงครามมั่นใจว่ารัฐบาลเนี่ยต้องยอมจำนนเพราะว่านอกจากทหารที่มาจากทางเหนือและทางภาคอีสานแล้วเนี่ย ก็จะมีทหารที่มาจากทางปราจีนบุรีนะคะทางภาคตะวันออก ให้มายึดสถานีรถไฟที่คลองตัน แล้วก็มักกะสันตามลำดับ ว่าให้มาทางภาคตะวันออก ถ้าเกิดว่ารัฐบาลเข้ายึดอำนาจแล้วรัฐบาลยอมจำนนเนี่ย สำหรับทหารเรือนั้นเนี่ยไม่น่ามีปัญหาเพราะว่า พระยาศรีสิทธิสงครามเนี่ยมั่นใจว่าทหารเรือก็คงไม่เข้าข้างรัฐบาลเพราะว่า นาวาเอกนะคะพระยาวิชิตชลธีซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารเรือในเวลานั้นนะคะ ไม่เป็นนายทหารที่มีจิตใจมั่นคงต่อองค์พระมหากษัตริย์มาก แล้วก็ไม่ได้เข้าร่วม กับคณะราษฎรในการ เปลี่ยนแปลงการปกครองในเวลานั้นด้วย ก็ทหารเรือนี่ถือว่าเป็นทหารเหล่าเดียวนะคะในเวลานั้นที่ไม่ร่วมนะคะ กับคณะราษฎรคณะราษฎรนั้นมีทหารบกเป็นแกนหลัก แล้วก็มีทหารอากาศมีตำรวจนะคะเป็นสายสนับสนุนในการยึดอำนาจ จากพระมหากษัตริย์ แต่ทหารเรือนั้นไม่ได้ร่วมด้วยนะคะแต่ก็ไม่ได้ทำการไม่สามารถที่จะทำการปกป้องหรือป้องกัน พระราชบัลลังก์ได้เพราะว่ามีแค่เหล่าเดียวแล้วอยู่ไกล ไม่ได้อยู่ในเขตพระนครด้วย ก็ทหารเรือเองเนี่ยพระยานาวาเอกพระยาวิชิตชลธีผู้บัญชาการทหารเรือวันนั้นก็มีความจงรักภักดีมากก็ไม่ได้เข้าร่วมนะคะตั้งแต่ปี 2475 นั่นก็ไม่น่าเป็นการยากว่าถ้ายึดอำนาจคืน ให้แก่พระมหากษัตริย์เนี่ยทหารเรือก็น่าจะร่วมด้วย การประชุมครั้งแรกของผู้ก่อการนั้นเนี่ยนะคะวางแผนนะคะเพื่อประชุมวางแผนมี ในบันทึก ข้อมูลของ เชิงสารคดีประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะ ของคุณนิคมจารุมณี คุณนิคมจารุมณีนั้นทำวิทยานิพนธ์เรื่องกบฏบวรเดช 2476 ในหนังสือ วิทยานิพนธ์ของคุณนิคมเนี่ย ได้มีการสืบค้นนะคะบันทึกการประชุมวางแผน ของกลุ่มกบฏบวรเดชเนี่ยในบันทึกบอกว่ามีในวิทยานิพนธ์บอกว่ามีการประชุมทั้งหมด3ครั้งนะคะในการวางแผน โดยฝ่าย ของฝ่ายแรกที่ทำการประชุมกันก่อนเนี่ยประชุมกันครั้งแรกนะคะ ก็เกิดขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคม 2476 ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยพูดง่ายๆว่าไปคุยกันประชุมกันครั้งแรกที่ร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวแถวถนนราชวงศ์ ผู้ก่อการที่เข้าร่วมประชุมครั้งนั้นมีเพียง3คนเท่านั้นนะคะก็คือพระยาศรีสิทธิสงคราม1หลวงพลหารสงคราม2แล้วก็ร้อยโทจงกลไกรฤกษ์3 3คนนั้นตกลงกันกำหนดแผนการแบบคร่าวๆนะคะแล้วก็ ลงรายละเอียดจากแผนชั้นต้นที่คุยกันเนี่ย โดยพญาสิทธิสงครามกำหนดเอาไว้ว่า ทหารหัวเมืองจากอยุธยา นครราชสีมา ปราจีนบุรี พิษณุโลก นครสวรรค์ ทางใต้ก็มาจากราชบุรี เพชรบุรี แล้วก็มีกรมอากาศยานดอนเมืองนะคะด้วยที่จะเข้าร่วม แบบลับๆนะคะ จะเคลื่อนกำลังพลเข้ามาที่พระนครพร้อมๆกันจากทุกทิศทุกทางเลย จะเคลื่อนเข้ามา ขณะที่กำลังทหารกองพันต่างๆใน พระนครเนี่ยก็จะเข้าไปจู่โจมยึดอำนาจจากส่วนกลางของรัฐบาลก็คือที่วังปารุสกวันเนี่ย เป็นลำดับแรกก่อน อันนี้คือแผนที่คุยกันเมื่อการประชุมครั้งแรกนะคะ ส่วนสำหรับงานการที่จะไปติดต่อชักชวนทหารกองพันอื่นๆกองพันต่างๆในกรุงเทพ ที่จะมาเป็น เขาเรียกอะไรมาเป็นแนวร่วมนะคะ เป็นปัจจัยสำคัญสูงสุดของความสำเร็จครั้งนี้พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดไปชวนแล้วเขาไม่ร่วมเนี่ย ก็แผนแตกนะเขาก็จะรู้ความลับหมด ไม่เอาด้วยอะไรเงี้ย เป็นความ ปัจจัยสำคัญของความสำเร็จเนี่ยจะต้องไปเชิญชวนมาให้ได้มากที่สุด ตกลงกันว่ามอบให้พญาเป็นหน้าที่ของพญาศรีสิทธิสงคราม พญาศรีสิทธิสงครามนั้นไปดำเนินการเขาเรียกว่าหาสมัครพรรคพวกเพิ่มเติมนะคะ ส่วนร้อยโทจงกลไกรฤกษ์นั้นให้รับผิดชอบไปประสานชักชวนทหารตามหัวเมือง ต่างๆตามต่างจังหวัดนั่นเอง ค่ะในขณะที่ฝ่ายทหารหัวเมืองนั้นก็ เริ่มที่จะมีการเคลื่อนไหวนะคะเพื่อการรวมตัวกันและก็ทำการปฏิวัติ ยึดอำนาจคืนจากกลุ่มคณะราษฎรอยู่เหมือนกัน มันก็มีคนที่ยังจงรักภักดีอยู่ไม่น้อยนะไม่ใช่น้อยแต่ว่าไม่กล้าแสดงตน เพราะว่ากองกำลังทหารส่วนกลางหรือคณะราษฎรนั้นก็ทรงอิทธิพลนะมีอิทธิพลพอเป็นอย่างมากนะคะ ทำให้ทหารตามหัวเมืองเองก็ ไม่เหมือนปัจจุบันนี้นะคะทหารหัวเมืองนั้นแข็งแกร่งมากแล้วก็ทันสมัยมากไม่ต่างจากทหารในส่วนกลางของกรุงเทพเลย ในสมัยก่อนนั้นก็ทหารหัวเมืองก็อาจจะต้องอ่อนข้อนิดนึงนะคะไม่กล้าแข็งข้อกับส่วนกลางมากนัก แต่ก็หลายหลาย หัวเมืองก็ไม่เห็นด้วยกับการปฏิวัติของคณะราษฎรในครั้งนั้น จึงทำให้เกิดการประชุมครั้งที่สองขึ้นการประชุมครั้งที่สองนั้นกระทำกันในเดือนสิงหาคม ก็ครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมใช่ไหมมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาก็คืออีกหนึ่งเดือนถัดมา แต่มาประชุมกันที่บ้านของหลวง พลหารสงครามนะคะ บ้านของหลวงพลหารสงครามนั้นอยู่แถวราชวัตร หลังจากที่หลวงพิบูลสงครามและหลวงสุพัชลาไสย มีหนังสือตักเตือนคือฝั่งจอมพลป.พิบูลสงครามในเวลานั้นนะคะเป็นหลวงพิบูลสงครามกับหลวงสุพัชลาไสยนี่ก็ถือว่าเป็นกำลังหลักนะคะสองคนนี้ ในการของกลุ่มคณะราษฎร ที่ทำการสนับสนุนจนปฏิวัติสำเร็จ ภายหลังหลวงสุพัชลาไสยก็ได้มาดูแล กระทรวงหรือกรมพละศึกษา จนกระทั่ง ยึด วังวินเซอร์นะคะซึ่งเป็นวังกลางทุ่งของ สยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกนะคะ ยึดวังเสร็จก็เอาวังมาทำเป็นสนามกีฬาแห่งชาติแล้วก็ตั้งชื่อสนามกีฬาแห่งชาติในเวลานั้นว่าสนามสุพัชลาไสยตามชื่อตัวเอง คณะราษฎรเองก็หลงอำนาจตัวเองเช่นเดียวกัน แล้วก็ ยึดอำนาจจากพระมหากษัตริย์เพราะไม่อยากให้พระมหากษัตริย์มีอำนาจอยู่คนเดียว แล้วก็เอามาเป็นอำนาจของตัวเอง ก็ไม่ต่างอะไร จากคน นักการเมืองในปัจจุบันนัก คือหลงไหลคลั่งไคล้ในอำนาจนะคะอยากมีอำนาจอยากมีตำแหน่งแห่งที่กันทั้งสิ้น หลวงพิบูลสงครามแล้วก็หลวงสุพัชลาไสยมีหนังสือเตือนนะคะหนังสือตักเตือนไปยังผู้ที่มีผู้ต้องสงสัยที่มีแนวคิดแนวโน้มหรือพฤติกรรมในการที่จะทำการกระด้างกระเดื่องต่อคณะราษฎร ทำการกระด้างกระเดื่องต่อรัฐบาล เพราะว่ามันก็คงมีเสียงเล็ดลอดไปถึงหูของรัฐบาลส่วนกลางว่ามันมีคนที่จะทำการก่อปฏิวัติยึดอำนาจคืนมี พวกใต้ดินรวมตัวกันแล้วอะไรต่ออะไรมีคลื่นใต้น้ำอะไรเงี้ย ก็แน่นอนนะคะ หลวงพิบูลสงครามซึ่งเป็นกำลังหลักแล้วก็หลวงสุพัชลาไสยก็มีหนังสือเตือนไป ว่าใครที่มีพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ย ทำให้ฝ่ายผู้ก่อการ จะปฏิวัติในครั้งนี้เริ่มรู้สึกว่าจะต้องรีบนะแล้วก็เร่งในการที่จะดำเนินการรีบดำเนินการปฏิวัติ คืนยึดอำนาจคืนจากคณะราษฎรให้เร็วขึ้น เพราะถ้ารอไปเนี่ย ตัวส่วนกลางหรือรัฐบาล รู้นะคะรู้แล้วก็แน่นอนก็ต้องสกัด กั้นขวางกั้นการปฏิวัติแน่นอน ก็เลยมีการประชุมให้เร็วขึ้นแล้วก็คิดว่าตัวเองในกลุ่มของกบฏบวรเดชเนี่ยจะต้องเร่งดำเนินการให้เร็วขึ้นกว่าเดิมในการประชุมครั้งที่2นี้เนี่ยมีลักษณะขยายวงกว้างมากขึ้นมีคนมาประชุมมากขึ้น เชื่อมต่อในการประชุมไปสู่ทหารที่อยู่หัวเมืองทั้งหลายนะคะบางส่วนเนี่ยโดยเฉพาะ ทหารที่อยู่ที่นครราชสีมาหรือที่โคราชเนี่ย ถือว่าเป็นขุมกำลังสำคัญเลยนะคะขุมกำลังที่เข้มแข็งที่สุดในเวลานั้น กองกำลังปัจจุบันนี้เราเรียกว่ากองพลที่2นะคะ ที่อยู่ที่โคราชที่อยู่นครราชสีมาเนี่ยถือว่าเป็นกำลังหลักของทหารในฝั่งภาคอีสาน เข้มแข็งที่สุด ในเวลานั้นเนี่ย ก็ได้รับเชิญนะคะให้มีผู้แทนเนี่ยของนายทหารหัวเมือง เหล่านี้เนี่ยมาร่วมประชุมด้วยในครั้งที่สองในการประชุมครั้งที่สองนี้ ผู้ที่เข้ามาร่วมประชุมด้วยก็คือ พันโท พระปัจจนึกพินาศ เนี่ยพันโทพระปัจจนึกพินาศหรือชื่อเดิมคือแปลกเอกสิริ เป็นผู้แทนทหารที่มาจากนครราชสีมา พันโทพระเทเวศอำนวยฤทธิ์ หรือชื่อเดิมคือประเสริฐอินทุเศษ อันนี้เป็นผู้แทนจากกรมอากาศยานทหารบก พันตรีหลวงโหมชิงชัยนะคะ พันตรี หลวงโหมชิงชัยนั้นชื่อเดิมชื่อเวก สู่ชัย แล้วก็มีพันตรีหลวงลบบาดาล ชื่อเดิมชื่อทองดีจารุปานทุ เป็นผู้แทนมาจากทหารช่างอยุธยา ร้อยโทจงกลไกรฤกษ์เป็นผู้แทนทหารจากพิษณุโลก ร้อยเอกหลวง โหมรอนรานชื่อเพราะมากนะคะร้อยเอกหลวงโหมรอนรานเป็นผู้แทนทหารมาจากสระบุรี พันเอกพญาศรีสิทธิสงครามแล้วก็มีพันตรีหลวง พลหาร สงคราม ซึ่งเป็นผู้นำหลักนะคะเป็นผู้แทนทหารจากเขตพระนคร กลุ่มนี้ได้ร่วมประชุมกันในครั้งที่สองนะคะนอกจากนี้ ก็ยังมีพันตรีหลวงเสนานิติการ หลวงเสนานิติการนั้นชื่อเดิมชื่อยงบุญนาคนะคะแล้วก็มีพลตรีหลวงเสนาสงคราม หลวงเสนาสงครามนั้นมีเชื้อพระวงศ์ด้วยนะคะหรือหม่อมราชวงศ์อีนพวงศ์ อดีตผู้บัญชาการกองพลที่1รักษาพระองค์เข้าร่วมประชุมด้วยก็คือจะเข้าร่วมทำการปฏิวัติด้วย ที่ประชุมลงความเห็นว่าสมควรจะต้องเร่งรัดดำเนินการให้เร็วขึ้นเพราะว่ารัฐบาลเริ่มไหวตัวแล้ว แล้วก็อาจใช้อำนาจนะคะถ้าเขาไหวตัวนะรัฐบาลก็อาจใช้อำนาจในการขัดขวางการเตรียมการต่างๆพร้อมกันนั้นในที่ประชุมก็ยังได้ตกลงให้ดำเนินการในเรื่องสำคัญก็คือ ติดต่อเพื่อกราบทูลเชิญพระองค์เจ้าบวรเดช ซึ่งยังคงเป็นที่เชื่อถือศรัทธาของทหารจำนวนมากอยู่ในเวลานั้นนะคะก็ถือว่าพระองค์เจ้าบวรเดชนั้นมีอิทธิพลในกลุ่มทหาร อย่างมากให้มาเข้าร่วมดำเนินการในครั้งนี้ด้วยโดยมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของร้อยโทจงกลไกรฤกษ์ ซึ่งเคยรับใช้ใกล้ชิดพระองค์เจ้าบวรเดชเนี่ยเข้าไปกราบทูลเชิญท่าน พระองค์เจ้าบวรเดชเองทรงตอบรับเข้าร่วมทันทีนะคะโดย ได้รับกราบทูลเชิญจากร้อยโทจงกลไกรเลิศ แล้วเนี่ย ก็รับปากรับคำทันทีเลยโดยไม่ต้องคิดอะไรมากเลยแต่การเคลื่อนไหวเพื่อชักชวนให้นายทหารนะคะโดยเฉพาะ หน่วยรบระดับกองพันที่มีอยู่8กองพัน ในเขตพระนครในเวลานั้นเนี่ย ให้ในความรับผิดชอบของพระยาศรีสิทธิสงครามในเวลานั้นเนี่ยนะคะให้มาร่วมด้วย กับขบวนการครั้งนี้เนี่ย มีความยากลำบากมากแล้วก็ล่าช้ามากเพราะว่า เนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้ศูนย์กลางอำนาจรัฐนะคะอยู่ในเมือง ในเขตพระนครเนี่ย รัฐบาลเองมีระบบการสืบข่าวที่มีประสิทธิภาพมากในเวลานั้นนะคะ โดยหน่วยสืบข่าวหรือหน่วยสืบราชการลับในเวลานั้นเนี่ยก็คือตำรวจสันติบาล ตำรวจสันติบาลอย่างที่ ผู้จัดคุยให้ฟังว่า เป็นแนวร่วมของฝ่ายคณะราษฎรมาตั้งแต่แรก ตำรวจสันติบาลภายใต้การบังคับบัญชาของหลวงอดุลยเดช หลวงอดุลเดชจรัส หลวงอดุลเดชจรัสนี่ถือว่าโด่งดังมากนะในกลุ่มของคณะราษฎรแล้วก็ขุนศรีสลากร สองคนนี้นี่ถือว่าเป็นหน่วยสืบราชการลับเป็นตำรวจสันติบาลที่เข้าร่วมกับคณะราษฎรในเวลานั้นภายหลังก็ได้ดีได้ดีนะคะเติบโตใน ราชการไป นอกจากนี้เนี่ย หนึ่งในคณะราษฎรที่เอางานเอาการมากๆเลยนะคะสองคนเนี่ย เป็น ทีมงานของคณะราษฎรที่เรียกว่าแข็งขันมากแล้วก็เอางานเอาการมาก ที่สำคัญคือทั้งสองคนเนี่ยนะคะทั้งหลวงอดุลเดชจรัสแล้วก็ขุน ศรีสลากรนั้นเป็นเพื่อนรักนะคะแล้วก็เป็นคนสนิท ของหลวงพิบูลสงคราม ในเวลานั้นพูดง่ายๆว่าเป็นนายทหารร่วมรุ่นกันเป็นเพื่อนรักกันแน่นอนว่าเขาก็ต้องจงรักภักดีต่อการช่วยเหลือกันกับกลุ่มคณะราษฎรอย่างเต็มที่ เรื่องราวของการ ปฏิวัติบวรเดชนะคะหรือกบฏบวรเดชยังไม่จบนะคะแต่เนื่องจากวันนี้เวลาของรายการเลียบพระนครหมดลงแล้วติดตามเรื่องราวของกบฏบวรเดชกบฏของฝั่งฟากของสถาบัน พระมหากษัตริย์ที่พยายามที่จะ ช่วยกันฝั่งทหารนะคะ การรวมตัวของทหาร บางหลายๆส่วนที่ไม่เห็นด้วยกับการปฏิวัติของคณะราษฎรไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงการปกครองยึดอำนาจจากพระมหากษัตริย์ กลุ่มที่ยังมีความจงรักภักดีก็รวมตัวกันเพื่อที่จะปฏิวัติยึดอำนาจคืนจากฝั่งคณะราษฎรเช่นเดียวกัน ยังไม่จบนะคะติดตามเรื่องราว ที่น่าสนใจนี้ได้ใหม่ในคราวต่อไปวันนี้ดิฉันธนพันธ์บุญรัตน์กลินต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ